ของเรานะคะ พาย
เอาเลย แก่งเสือเต้นนะครับ ไป เอาแรงๆ เอาเลย แก่งเสือเต้นเลย อ้าว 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 ไป ตีพาย ตีพาย
พ้นแล้ว พายเรือ ทวน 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 คอยช่วยเรือ ลำแดงเป็นคนตก
ได้หัวหน้าด้วยนะ
ไม่ตก ไม่ตก
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว เอาพายครับพาย ดูของเราข้างหน้า
ไป